ฝึกลูกยืน ฝึกลูกตั้งไข่ที่อายุ 9-12 เดือน วิธีที่จะดูว่าลูกพร้อมที่จะยืนหรือยัง คุณแม่จับลูกยืนเกาะของ เช่นเครื่องเรือนที่มีความแข็งแรงมั่นคง ความสูงพอดีกับอกลูก เช่นโต๊ะ คุณแม่จับลูกยืนเกาะโต๊ะ และดูว่าลูกลงน้ำหนักเท้าเต็มฝ่าเท้าหรือไม่ ลูกสามารถยืนได้สักครู่หนึ่งแบบนี้บ่งบอกว่าลูกพร้อมที่จะยืนแล้วค่ะ ฝึกลูกเกาะยืนพยุงตัวลูกจากท่านั่งให้ลูกเกาะของจากนั้นมีของเล่นหลอกล่อทางด้านหน้าเพื่อกระตุ้นให้ลูกเกาะยืน คุณแม่จับที่ข้อมือลูกไว้แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยมือนะคะ จากข้อมือลูกเพื่อกระตุ้นให้ลูกเกาะยืนได้ค่ะ ฝึกลูกตั้งไข่หรือเริ่มต้นยืน ให้ลูกเกาะของก่อนจนมั่นคง จับมือลูกค่อยๆ ไปจากโต๊ะ แม่พยุงมือลูกไว้จนลูกสามารถยืนได้สักครู่หนึ่งจับลูกยืนเมื่อลูกตั้งไข่ได้ดีแล้ว ถอยจากสิ่งที่เกาะได้แป๊บหนึ่งคุณแม่ฝึกลูกโดยจับลูกนั่งและค่อยพยุงลูกให้ลุกขึ้นยืน โดยให้ลูกลงน้ำหนักไปที่เท้าทั้งสองข้าง จากนั้นคุณแม่ค่อยๆ ปล่อยมือทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้สิ่งของหลอกล่อทางด้านหน้า ฝึกลูกเดินที่อายุ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง หรือลูกๆบางคนก็สามารถที่จะเดินได้เร็วตั้งแต่อายุ 9 เดือนได้ค่ะ ลูกจะเดินได้กล้ามเนื้อขาและสะโพกลูกต้องแข็งแรง วิธีดูว่าลูกพร้อมที่จะฝึกเดินหรือยังคุณแม่จับลูกยืนบนหน้าตักของคุณแม่ ก็จะเห็นว่าลูกค่ะกระโดดดึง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 นะคะท่านี้คุณแม่บางคนก็อาจจะกังวลใจว่าลูกจะขาโก่งไหมไม่ได้ทำให้ลูกขาโก่งแต่อย่างใดค่ะ ฝึกลูกเดิน ประคองตัวลูกลุกขึ้นยืนด้วยเท้าเปล่าขาสองข้างห่างกันเล็กน้อย มือของคุณแม่นะคะ จับมือลูกไว้และกระตุ้นลูกให้เดินตามคุณแม่มาทางด้านหน้าในลักษณะแบบนี้ค่ะ และคุณแม่ก็ค่อยๆปล่อยมือลูกเหลือเพียงการจับมือลูกเพียงแค่ข้างเดียว และค่อยๆ ปล่อยมือลูกในที่สุดจนลูกสามารถที่จะเดินได้เองสิ่งสำคัญควรดูแลใส่ใจเรื่องความสะอาดของร่างกายลูก ปกป้องไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของลูก ดูแลทำความสะอาดร่างกายลูกหลังอาบน้ำและระหว่างวัน ด้วยผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือTinyNose ที่ใช้ได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ให้ผิวลูกสะอาดทั่วร่างกาย สิ่งนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่และได้ใช้เยอะด้วย มี 2 สูตร 2 ขนาดให้แม่ๆเลือกใช้ สีขาวใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิด และสีม่วงใช้ได้กับลูกที่อายุ 3 เดือนขึ้นไปค่ะ